สวัสดีครับคาไทยครับ คลิปวันนี้นะฮะอาจจะไม่มีสาระมากนะฮะแต่ผมคาดว่าเป็นเรื่องที่มีคนบางคนน่าจะอยากรู้คำตอบฮะ เป็นเรื่องของสติกเกอร์ติดท้ายรถฮะวัดท่าไม้กับเศรษฐีเรือทองครับ ใครไม่เคยเห็นสติกเกอร์วัดท่าไม้กับเศรษฐีเรือทองเนี่ยบอกเลยว่าคงไม่ค่อยได้ขับรถยนต์แน่นอนนะครับ แต่ทีนี้ท่านสงสัยกันไหมฮะว่าสติกเกอร์เจ้าไหนเนี่ยฮิตกว่ากัน คนติดเยอะกว่ากันนะครับ บอกก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่มีคำตอบนะฮะแต่สันนิษฐานง่ายๆว่าสติกเกอร์ที่มีคนติดเยอะกว่าเนี่ยน่าจะเป็นวัดท่าไม้นะครับ สาเหตุที่สันนิษฐานแบบนี้ก็เพราะว่าในภาพรวมของความนิยมในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ย วัดท่าไม้เป็นที่นิยมมากกว่านะครับลองดูตามนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นจากการกดไลค์ Facebook นะครับของวัดท่าไม้ เทียบกับวัดพุน้อยฮะคือวัดพุน้อยเนี่ยเป็นวัดต้นตำรับเศรษฐีเรือทองนะครับ ซึ่งดูจากยอดกดไลค์แล้วเนี่ยวัดท่าไม้ชนะขาดเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีคนที่มารีวิววัดท่าไม้ใน Google ก็เยอะกว่าของวัดพุน้อยเช่นกันฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ หลักฐานเรื่องยอดไลค์ Facebook อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนัก เพราะว่ายังมีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วยฮะเช่น วัดไหนผลิตสติกเกอร์แจกมากกว่ากัน หรือว่าแจกไปแล้วเนี่ยใครนำมาติดท้ายรถมากกว่ากัน หรือว่ามีผู้ผลิตรายอื่นผลิตสติกเกอร์ไปขาย แล้วก็มีใครซื้อเยอะกว่ากัน อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ แม้ว่าวัดท่าไม้น่าจะได้รับความนิยมเยอะกว่า แต่ว่าในด้านสติกเกอร์เนี่ย ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะชนะเศรษฐีเรือทองหรือเปล่านะครับ แต่ครั้นจะหาคำตอบจริงๆจังๆเนี่ยก็คงทำได้ยากฮะเพราะว่าคงต้องไปนั่งนับสติกเกอร์รถทุกคันในไทยซึ่งคงไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าฟันธงง่ายๆจากการใช้อะไรบางอย่างเป็นเกณฑ์แทนเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นวัดท่าไม้ครับ ครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ